ข่อยบ่ได้ไปเปิดไปพีเบิ้งอะนะไม่ค่อยเป็นคนไปผีดูข่าวดูอะไร เพราะว่าคันเบิ้งแล้วเป็นคนเสียยากขึ้น ข่อยจะเบิ้งแต่คอมเมนต์เกี่ยวกับโตเกียวนะแต่ว่าเป็นข่าวอื่นข่าวอย่างข่อยก็บ่ได้เบิ้ง ก็ไม่ได้ดูเลยว่าเป็นข่าวอะไรเพราะว่า ดูแล้วมันถ้าดูแล้วปวดหัวจะไม่ดูแต่ก็จะมีซ้ายมีขวาพูดให้ฟังมันเป็นอย่างสี่เด้อเป็นอย่างเด้อเป็นอย่างสกัดเฮากับหูจักเฮาอยู่ดอกเฮา แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะมัน อะไรก็อยู่แก่ใจสินะ มันบ่แม่นว่า เฮาสิไปเสพข่าวทุกอย่างตั้งแต่ข่าวกับมีข่าวปลอมข่าวปลอมข่าวจริงข่าวอย่างไปแต่ว่า ยืมตัวเฮานำข่าวคือข่าวไป เพราะว่าเฮากินเขาเฮาก็ใส่มือเจ้าของตักเข้าปากท้องพี่น้องเฮาจะไปคิดนั่นคิดนี่หลายปวดประสาท น้องบิ๊กนาริตาเราพ่อไปงานวันเกิดอยู่บ้านบ่นใหญ่เพื่ออะไรบ่นใหญ่ ว่าเมื่อไหร่พ่อจะมา วันนี้ก็จะส่ง กำลังใจไปให้ลูกๆที่ยโสธรที่จัดงานวันเกิด คุณพ่อก็ไม่ได้ไปเพราะว่าคุณพ่อกับมีสตรีมมิ่งงานใหญ่ขึ้นกัน คือ งานใหญ่อยู่ที่นี่ โตเกียวมิวสิก live streaming EP 17ครับพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านตำบักหุ่งคงแตกให้เบิ่งอย่างแน่สั่น อยากตำบักหุ่งป๊าดบอกซื่อๆข่อยไม่ได้ตำบักหุ่งด่วนแล้ว ข่อยไปตำบักหุ่งอยู่แล้วเอาบอกซื้อเรื่องเนาะบอกเรื่องโตเกียวกัน ไม่ได้ไปตอนนี้ไม่ได้ไปเพราะว่าก็ happy birthday ล่วงหน้าลูกแล้วอยู่ที่ออฟฟิศ happy birthday โตเกียวล่วงหน้าอยู่ออฟฟิศไปแล้ว แล้วบัดที่นี่ น่ะก็เรียกว่าคือ plan วันที่19เนี่ยมันมีมานานแล้วมันไม่ใช่ว่ามา plan เสียงใส่กับงานมันเกิดลูกดิ ข่อยคิดข่อย plan ไปตามจริงนะข่อย plan ว่าข่อยจะเอาลูกนั่น มาจัดวันเกิดอยู่นี่ มาจะเอาโตเกียวน่ะมาจัดวันเกิดคือตามจริง plan ของข่อยเด้อ12วันเกิดพ่อแล้วอยู่ยาวอยู่ยาวจนถึง19แต่ว่าแม่เพื่อนตะกี้ตอนนั้นน่ะบ้านได้ป่วยไปเห็นน่ะแม่เพื่อนบ่ให้มาบ่ให้มาบ่ให้ลา แม่เพื่อนไม่ให้ลาโรงเรียนนาน ข่อยก็เรียกว่า ถ้าบ่ให้มาดูบ่ขันบ่ให้มาหา19กะว่าเป็นหยังก็ไปโอกาสหน้าแต่ว่าปีหน้ารอบปีหน้าอาจจะว่าจัดวันเกิดอยู่ ขอนแก่นมั่งเพราะปีนี้จัดอยู่ยโสไปแล้วมันบอปีหน้าก็สลับกัน แต่ว่าตอนนั้นน่ะตอนที่บริพัดบ้านได้ป่วยบ้านได้มีอุบัติเหตุบ้านได้มีจะมาบังเอิญนั่น ช่วงที่ว่า ข่อยจะเอาลูกมากนั่นคือ เพิ่นบ่ให้ลูกลาโรงเรียนเกิน3 มื้ออย่างนี้ล่ะเพิ่นบ่ให้ลาบัดนี้ก็บ่ทันฮอดซ้ำลูกกับป่วยก่อนนั่นล่ะ แต่ว่าแพทย์ของข่อยน่ะคือข่อยสิจัดอยู่นี่อยู่แล้ว แล้วบัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิจัดอยู่พุ่นเพิ่นสิมีอันนี้เพิ่นก็โพสต์ไปก็เลยโอเคให้ก็ให้เกียรติ ทางนู้นจัดก่อนปีนี้เนาะ ทางอันถิ่นฐานนอนสักบ้านเกิดเมืองนอนตั้งแต่เขาตกเขาให้เพิ่นจัดก่อนของผมกับปีหน้าก็ได้ ปีหน้าก็ได้ เขาติดไม่ถือทางบ่ถือทางเนาะ เมื่อวานเจ้าหัวเราะ ซื้อบัตรแล้วลูกบิ๊กนั่งปั่นเพลงลูกยูริอยู่แม่ขอให้ได้เยอะๆนะลูก เพลงน่ะ เพลง มันก็ไปเรื่องของมันแหละตอนนี้แสนวิวละตอนนี้แสนวิวแล้วหลังบ้าน แสนวิวแล้ว ก่อนหน้าก็ลาบ่อยอยู่แม่เขาก็บอกอยู่ เขาก็บอกอยู่แต่พัทยาเขายังล่าดูแต่พัทยาเขายังล่าไป เขาก็ได้ทวงอยู่ว่าแต่พัทยาก็ยังได้ล่าไปหลายมือ บัท่าของข่อยคือบ่ได้ล่าอันนี้เบาโซกันตอนบ้านป่วยเด้โซกันบ้านป่วย ตอนนี้ตากะล่าไปเขียนมันไม่คือกันก็ได้เทียงกันอยู่ก็ได้ย่องกันอยู่ช่วงนั้นก็ได้ EP หน้าน้องเต้าหยองมาใช่ไหมครับวสัน <laughs> รู้ได้ไงนี่โอ้ ไม่มีอะไรเป็นความลับเลย ไม่มีอะไรเป็นความลับสุดๆผมมีอะไรเป็นความลับสุดๆมีแต่ปู พ่อก็พูดกับที่นุ่นไว้เนิ่นๆค่ะ เนิ่นทุกอย่างจ้าเสียงเบาหรอ เบนเสียงเบาไหมเบน เบาดอก เพิ่มเสียงจ้าอีพ่ออีเมีย เขาว่าเขาเบาดังไม่ดี ช่วงนี้ใช้เวลากับโตเกียวเยอะๆนะครับดูแล้วอยู่ มัน อย่างที่บอกกันล่ะหมู่บ้านนี่เพื่อนบอกออกสื่อเมื่อวานนี้พูดออกสื่อว่าเพื่อนมอบสิทธิ์ ให้ป้ากับลุงดูแลเป็นชอบธรรมแล้ว ข่อยก็ตกใจอยู่เพราะข่อยว่ารับรู้เนาะข่อยบอกแล้วกามันข่อยก็ตกใจอยู่ว่าอุ้ย หมายถึงว่าเขาก็อุ้ย อุ้ยอยู่นะเพราะว่า เราเป็นพ่อเราก็ไม่รู้นะว่าใครให้ใครให้สิทธิ์ใครดูแลอันนั้นอันนี้เป็นชอบทำอย่าง ข่อยก็บ่รู้ข่อยไม่ได้รับทราบนะแต่ว่ารับทราบ มากไปสัญญาณ อย่างนี้ยังงั้น เป็นห่วงเรื่องเวลาเล่นมือถือในตาสั่น มือถือในตาไม่ต้องห่วงหรอกตอนนี้ผมก็เอา iPad ให้น้องแล้วแล้วก็น้องก็มี iPad ที่จอใหญ่แล้วก็ บอกให้ ป้าแจ๋วนั่นเปิดโหมดเป็นบำรุงสายตาคือมันไอ Apple เนี่ยมันจะมีโหมด Apple มันจะมีโหมดสีเหลืองๆเวลาเขาเล่นโทรศัพท์เนี่ยมันจะเป็นโหมดสีเหลืองๆ ข้อยก็ตกใจอยู่ว่าเพื่อนบอกออกสื่อว่านเพื่อนไปเฮ็ดเรื่องเอกสารทนายมอบอำนาจ ให้กับ อันป้าแล้วอย่างเขาก็โอ้ ก็เลยแต่ว่าข่อยสำหรับข่อยเด้อข่อยก็เต็มที่ทุกอย่างแต่ว่า ถ้าสมมุติ เพื่อนออกคำตอบมาหรือเอียงแบบตาม เจ้าหน้าที่เพิ่นว่าข่อยก็จะเอาตามนั้นล่ะ สำหรับข่อยนั่นข่อยก็ย้ำอยู่ว่าข่อยนั้นบ่ต้องการ ครอบครองลูกแต่เพียงผู้เดียวเอียงเด้อข่อยก็แค่ อยาก แค่มีสิทธิ์ในการดูแลลูกเพราะซุมื้อนี่ก็บ่ได้สิไปเอียงมากมายแค่ มีสิทธิ์ในการออกสิทธิ์ออกเสียงในการ ลูกไปโรงเรียนมีการคอมเมนต์ว่าโรงเรียนลูกต้องเป็นอย่างนี้อย่างนั้นนี้นะอย่างสิคือต้องข่อยก็ต้องมีสิทธิ์ตรงนี้นำแค่นี้แหละพี่น้องแต่บางอื่นนั่นบ่ได้ไปอยู่บุญน้ำดอกอันเอียงกันแต่ว่าสิทธิ์ลูกนี่ลูกมันเป็นลูกกับลูกน้ำกัน อันใดมันดีก็อยากให้ได้ดีน้ำกันนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าสิทธิ์ เอียงหมอให้ป้ากับลุงไปดูแลนี่ข่อยบ่รู้ข่อยตกใจอยู่ข่อยตกใจเพราะข่อย เพราะว่าเสื้อไผ่อยู่ เสื้อไผ่อยู่ ข่อยบ่ได้ไปเอาเพื่อความชนะข่อยบ่ได้ไปเพื่อเอาชนะให้ผู้ใดแม่ ข่อยเฮ็ดเพื่อว่าลูกผลประโยชน์ของลูกแม่ ข่อยบ่ได้เฮ็ดเอาความสะใจหรือเอามามั่นอีหยังมันได้อีหยังเอาความสะใจความมามั่นมันได้อยู่บ่ล่ะมันไม่ได้อะไรมันได้คือสิ่งที่มันได้คือเป็นสิ่งที่ดีต่อเด็กดีต่อบุตรของเรา ตายไปลูกก็ได้ มรดกอย่างชอบธรรมแม่บ่สั่น ลูกก็ได้มีสิทธิ์มีเสียงอย่างชอบธรรม บ่แม่นว่า ให้ผู้อื่นมีสิทธิ์มีเสียงลูกเฮาแม่มรดกอย่างนี้ประกันเฮาลูกเฮาก็ได้แม่ แต่ว่าข่อยก็ยื่นอยู่หมายว่ายื่นไปเพื่อที่จะแสดงความบริสุทธิ์ใจว่า ทำทุกอย่างทุกวันนี้ก็ทำเพราะว่าเพื่อหวังดีกับลูกแค่นั้นบ่ได้สิไปสะอีสะอ่อนผู้อื่นดอกอันผู้อื่นเขาบ่สะอ่อนจักคน ลูกข่อยสองคนเท่านั้นอันอื่นเขาบ่สะอ่อนเขาบอกแค่นั้นล่ะ อันนี้คือลูกข่อยซื้อหัวใจของข่อยมันอยู่ห่างเดือดข่อยมันอยู่ห่างข่อยก็อยากเฮ็ดให้มันถูกต้อง มันบ่ได้มีหยังเสียหายเลยถ้าข่อยไปรับรองบุตรละบุตรมีข่อยมีสิทธิ์ในบุตรเท่าเทียมกันครับ แบบมีสิทธิ์แบบอันนี้นู่นสินะมีสิทธิ์เท่าเทียมกันหรือมีสิทธิ์ยังไงก็มีสิทธิ์สินะข่อยก็สิดีบักคักพี่น้องข่อยก็จะได้ส่งเสียเลี้ยงดูอย่างเต็มที่ ตอนนี้ก็ส่งเสียอยู่แล้วเนาะเพิ่ง โอเคแล้ววันนี้เรื่องการเรียนการศึกษาข่อยก็อยากมีการข่อยก็สามารถอนาคตข่อยคอมเมนต์ได้ข่อยอยากให้ลูกข่อยไปเรียนนานาชาติเหมือนขอนแก่นเนี่ยแต่ว่าตัวมาเด็กเขาก็เลือกได้อยู่แล้วแหละว่าเขาอยากอยู่กับใคร เอาทำได้โดยที่ไม่มีการยินยอมจากพ่อเหรองงเหมือนกัน สิทธิ์ตอนนี้มันเป็นสิทธิ์ของแม่อยู่แล้วเพราะว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสมันเป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้ว บอกคือว่า คือบุตรนี่มันเป็นสิทธิ์ของแม่เต็มร้อยอยู่แล้ว เขากับไปแอบให้เอกสารน่ะล่ะเพราะว่าบุตรระหว่างแม่กับลูกนี่ แม่กับลูกนี่ มันเป็นของอันถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้วเพราะว่า บุตรที่ออกมาจากมารดานี่ออกมาปุ๊บนี่แม่มีสิทธิ์ในตัวลูกนี่ 100% อยู่แล้วแม่นบ่ยิ่งข่อยบ่ได้จดทะเบียนสมรสเนี่ยแห้งข่อยบ่มีสิทธิ์หยัง ทางกฎหมายข่อยบ่มีสิทธิ์หยังเลยเข้าใจบ่ไม่มีสิทธิ์อะไรเลยทางกฎหมายอันนี้คือพูดตามความจริงภาษาชาวบ้านคือไม่มีสิทธิ์ทางกฎหมายอะไรทั้งสิ้น แต่ข่อยไปเฮ็ดเพราะว่าข่อยอยากเป็นสิทธิ์ของข่อยคือมีสิทธิ์ในบุตรเหมือนกันสิทธิ์หยังสิทธิ์เพื่อหยังสิไปหาหยังสิไปเฮ็ดหยังก็ลูกได้สิทธิ์นี่มันบ่ได้สิทธิ์มันบ่ได้กินได้คือน้ำแต่ว่าสิทธิ์นี่คือความถูกต้องมันเป็นสิทธิ์ที่ลูกเขาจะ ได้กับพ่อกับแม่หรือไม่จะได้กันนั่นสิเป็น คือนั่นแหละเป็นข้อดีข้อดีได้ล่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเป็นสิทธิ์ปุ๊บ การเลี้ยงดูมันก็เป็นถูกต้องตามกฎหมาย แต่ละเดือนดูแลกันยังไงอันนั้นนี่ปกครองยังไงมันจะเป็นระบบแหมมันจะเป็นระบบ บ่แม่นเป็นแบบ ประเทศการนะเป็นแบบระบบ เป็นแบบระบบ มาเฮาบัดนี้ บอกไปน้ำอันนี้ไปน้ำพี่น้องถ้าไปกินบักส้มโอส้มโอทับทิมสยาม